สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสินค้าใหม่นะครับ เป็น Streaming Amplifier จาก TOA ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี พี บี ครับ ตัวนี้เป็น Power Amp กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ เป็น Amp Class D ครับ โดยตัวนี้สามารถรับส่งสัญญาณ Wi-Fi และ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ได้ด้วยนะครับ โดยก็จะรองรับการขับลำโพงได้ทั้ง สอง แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นโอห์มหรือว่า ร้อยโวลต์ไลน์ครับ เป็นแอมป์ขนาดกระทัดรัดครับ สามารถติดตั้งวางบนชั้นวาง หรือว่าสามารถติดตั้งไว้บนกำแพงก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาติดตั้งแล้วเนี่ยก็จะไม่เกะกะเลยครับ เพราะว่าตัวเขาเล็กมาก ใครเนี่ยที่ต้องการเล่นเพลง สตรีมเพลงไร้สาย ก็สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถติดได้ทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร ร้านกาแฟ สปา หรือว่าภายในบ้านของลูกค้าเองนะครับ ใช้ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์การสตรีมมิ่งเพลงแบบไร้สายเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเขากันครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นปุ่มอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นปุ่มใช้ปรับ volume แล้วก็ปุ่มนี้สามารถใช้ select input ที่เราต้องการจะเล่นได้ด้วยนะครับ โดยทางด้านซ้ายมือของตัวปุ่มเนี่ยจะเป็นสถานะไฟขึ้น Input ที่เราเล่นอยู่ เราสามารถกดเพื่อเลือก Input ที่เราเล่นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Network Bluetooth ยู เอส บี หรือว่า Line In ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับจะเป็นสถานะไฟของ Amplifier ของเขาเอง ก็จะมีเป็นสัญญาณ Signal Peak Protect Standby แล้วก็ Power ครับ มาต่อกันที่ด้านหลังครับ จะมีเสาสัญญาณของทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi นะครับ อย่างละหนึ่งต้น ซ้ายสุดตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี ถัดมาครับเป็นช่อง Control In นะครับสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ควบคุมภายนอก หรือใช้งานกับระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินก็ได้ครับ แล้วก็เป็น external amp in ครับ อันนี้ใช้รับสัญญาณเสียงจากแอมป์ภายนอกเข้ามาที่นี่ได้เหมือนกัน เพื่อใช้เป็นแอมป์ขยายเสียงเพิ่มเติมไปได้อีกนะครับ แล้วก็จะมี เอส พี out หรือ speaker out นะครับ ใช้ต่อลำโพงตรงนี้ได้เลย โดยก็จะมีสวิตช์ให้เราเลือกโหมดการใช้งานแบบ สี่ โอห์ม แล้วก็เป็น ร้อยโวลต์ไลน์ครับ มีปุ่ม reset ตรงนี้ให้ หนึ่ง ปุ่มครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นช่อง LAN สำหรับเชื่อมต่อสาย LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า เชื่อมต่อกับ network ของเราได้เลย ถัดไปครับเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับสำหรับเชื่อมต่อ Flash Drive เพื่อเล่นไฟล์เสียงที่เราเก็บไว้ด้านในได้นะครับ แล้วก็มีช่อง Line In Line Out อย่างละ หนึ่ง ช่องให้เราด้วย สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สำหรับ พี ซี สำหรับการเชื่อมต่อเล่นเพลงผ่านคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็สำหรับ วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี พี บี ตัวนี้ครับใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า โฟร์ Stream นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ แอปนี้ครับก็จะช่วยให้เราเลือกเล่นเพลงจากแอปสตรีมมิ่งต่างๆได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือว่า Tidal นะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยครับ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าต่างๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ กดเข้าไปตรงตั้งค่านะครับ เปลี่ยนชื่อตั้งค่าโหมด Standby Preset ต่างๆ ได้เลย แล้วก็สามารถ อี คิว ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง Playlist ให้เล่นเพลงตามลำดับที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจ วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี บี พี จาก TOA ตัวนี้สามารถติดต่อเข้ามาทาง AudioCity นะครับ โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้นะครับ เข้ามาพูดคุยกับทีมงานได้เลย หรือว่าเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสินค้าก่อนได้ที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ